ถามแบบไรสำนูมันบ่ผ่านบ่
บ่แม่น อัน
มันบ่มีเลข
เราต้องไปแจ้งที่บ้านหลัก12เพราะบ่โดยมันบ่มีเลขที่แบบนี้นะเราอ่านหนังสือบ่เป็น
เพิ่นบอกให้มาใช้เอง
ให้เราใช้เอง
แต่เจ้ายังบ่ได้มีอันว่าที่บ้านหันบ่ต้องใช้
อ๋อ
แต่คือเจ้าสิย้ายไปบ้านพ้นซิมนี่ เจ้าไปให้ แต่มีเด็กที่บ้านหน่วยจังไส
แบบ
เจ้าตอนนี้หันเจ้ายังบ่ได้มีหน่วย อันนี้คือบ่แม่นที่เจ้าสิอยู่ตลอดชีวิต
ก็แม่นโดยเราได้ยินเพิ่นเว้าว่า เรายังอยู่นี่ก่อนเราต้องไปแจ้งหัวหน้าหน่วยอยู่หลัก12ก่อนให้เพิ่นรับรู้แบบนี้แหล้ว
โอ้ ถ้าว่าเจ้าว่าอยากอยู่นี่หันไปก่อนก็ให้ไปแจ้งได้
อ๋อโดยแม่นแล้ว
แต่คือปัญหาเฮาบ่อยากแนะนำเจ้านี่เพราะว่า ตอนนี้เฮาเห็นคืบหน้าว่าไปเฮ็ดบ้านพ้นซิมแต่เพื่อชุมเจ้าบ่ได้อยู่นี่แต่เฮาบ่อยากให้ใส่เด็กที่อยู่นี่หั้นนะอยากให้ไปเชื่ออยู่พุ่น
โอ้ อ๋อ โดยโดย
แต่ว่าเฮาขึ้นเฮาเฮ็ดสำมะโนขึ้นกับบ้านดงนาคำบ่
แม่น
โอ้ไปใช้รอดซะบ่ได้ขึ้นมาบ้านพ้นซิมเนาะ
แม่น นี่แหละเราจั่งอยากถามเจ้าหั้นนะก็ว่าเพราะว่าเราเองก็ บ่ได้อันปานใดว่าสิถามน้องหมวยก็ย้านบ่รู้หั้นนะ ก็เลยว่าไป
นี่ละอันน่ะเจ้าอยู่หน่วยหยังแล้วก็ให้เพิ่นใช้
อ๋อโดยโดยนั่นแหละ
โดยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ว่าสุทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับสู่สบุญบรรณาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าแม่น้องน้ำผิง อ้าว เข้ามาเยี่ยมมายามแม่งอนคดงอดนี่คือเก่าอยู่นี่
อ้าว
<laughs> เอ้ายังบัดนี่ฮะทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี่ บ่แม่บัดนอนอยู่พื้นพี่
โทษเลย
อ้าว
โอ้ย
เป็นหยังกันบัดนี่ บ่
บ่ได้เป็นหยังโดยอยากนอนใช่
แม่นอนอยู่พี่
สบายดีเด้อ
โดย
เสียบหลับ
ไม่ได้บ่มีสาดปูเอาผ้ายางมาขัง
มันเย็นถ้านอนนี่นะ เออหมดพัด
โหอันนั้นกะเป็นอะไรนี่เฮ้ยยังบ่ฟื้นบ่ โอ้ย
โดยสบายดี
มาแต่เฮียนเป็นอะไรยังบ่ฟื้น เมื่อย
โดยบ่ได้กินข้าวเช้าไปเลย
บ่ได้กินข้าวเช้าตายแล้วแม่บ่หาข้าวหาน้ำให้ลูกกินบัดนี้
ทอดไข่กับอัน ข้าวเจ้าให้เพิ่นกินมื้อเช้านี่ กินน้อยหนึ่งไปโรงเรียนเลย
เอ้าไปใส่บัดที่อยู่ที่นอนน่ะนี่
ตาก
ฮะ
แม่ไปตาก
บ่หรือว่าสิพากันย้ายไปอยู่บ้านพุทธซิมนั่นนะ โอ้เป็นต้องจังโป่งว่ะนี่เห็นฮอดเดือนฮอดดาว โอ้เราที่นอนไปตาก
เสียบหลัง
กินได้ข้าวเที่ยง
โดยกินแล้ว
ได้ยังกิน
แม่เพิ่นซื้อนำมาให้
ซื้อยัง
ຊື່หยังแล
ขั่ว
ถั่ว
คะน้า
แม่น
ได้ขึ้นนางคนละมุมเจบัดนี้มาพี่แม่เจ้านะ
มันเย็นดี
ฮะ
มันเย็นดีเลย
พากันว่านั่งอยู่ในครัวบัดเลย เออมันอยู่ซอกลมพอดีพี่ว่าพี่บ่อยากเห็นนั้นว่าสลิปสลับเลย มี
บ่มีเลยมีแต่เสือซื่อ
เออ มานั่งหันพี่ก็ได้
ๆ
ไหว
เสือ
เห็นสลิปมีบ่ได้เลยเนาะ
บ่มี
มันแต่เอื้องเลยสีเขียว อ้าโธ่
เสือรับ
เชื่อรับ ที่ว่าบ่สำบายทั้งแม่ทั้งลูกนะ บ่ได้เป็นหยังบ่ มาหับน้องมวยมาแล้วก็แลด
แม่มันแดดแล้วก็ฮ้อนแล้วก็พากันพักไผพักมัน
ไปเฮียนจักโมงชั่วโมงบัดนี้
บ่าย
บ่ายโมง
โดย
เป็นได้เมื่อยการเฮียนมันหนักบ่
มันมื้อเช้านี้ก็เมื่อยมันบ่มีแรงเราบ่ได้กินข้าว
คือบ่กินก่อนยังไป
มันสายแหละ
แม่ตื่นสวย
บ่ได้ตื่นสวย
เออ น้องมวยบ่ตื่นสวย
ประมาณ6 โมง
ประมาณ6 โมง
โดย
แล้วแม่บ่เฮ็ดกินให้บ่
เฮ็ดแต่ว่า
เฮ็ดอยู่
ไข่นะเราหากะส่วงไข่แล้วเรากินแล้วมันอยากฮาก
แล้วบ่กินไข่บ่ได้
โดย
กินไข่บ่ได้ก็กินข้าวละลาก็คือบ่ปั้นเอาไปนำข้าว
ไปเลยมันโมงมันบ่ทันแหละ
ข้าวมุงซ่านี่ก็สิลำบากอีกแล้วเนาะ
โดย
สิถูกปรับอีกแหละ
ทอดไข่กับอันข้าวเจ้ามื้อเช้านี้ก็
แต่ว่ากล่องอะเด้กล่องเอื้อยเอาให้นะ ถิ่มใส่แต่กล่องนั่นน่ะ
อยู่ในเรือน
เออกล่องที่อันน่ะใช้โทรศัพท์มาน่ะ
อยู่ในเฮือนพุ่นนะน้อง
โดย
ตักกันดาข้าวใส่ไข่โปะหน้าไปนำเลยสบายอะนะ ไอ้นั่นได้จะว่าชื่อเขาเจ้ามาจะง่าย
แม่นมื้ออื่นสิเฮ็ดเป็นไข่เจียวสิบ่ทอดดอกลืมไข่ดาวนะ ลืมว่าน้องเพิ่นมักกินแต่ไข่ดาวแม่มีแต่เจียวเอาเจียวเอาบ่ได้เฮ็ดไข่ดาว
เอาง่ายๆเลย
แม่นเอาง่ายๆเลย
ถ้าว่าแพ้น้ำมันก็แบบคั่วเด้คั่วใส่น้ำธรรมดาอันนี้นึงเด้อก็
เฮ็ดแห้งไปเลย
แม่น ได้ง่าย
มาดนแล้วบ่นี่
โอ้ยมาจี้ชุมเจ้านอนกองก้น นอนโกนโกกอยู่ทั้งแม่ทั้งลูก
เย็นได้สะบนได้แต่ว่าปูผาว่ามันลมมาแล้วก็เสือบรับไปเลย
พระวัดนี่อามาแต่พุ่นบ่
โดย
โอ้ ได้ไปเยี่ยมเมืองนะบ่ดินดอน
ก็ยังบ่ได้ไปเลยก็ แต่น้องเพิ่นไข้แหละอันนี้ก็หาป้าผัดเพิ่นเก็บมาให้เมื่อวานนี้
อืม
เพิ่นไปดินแล้วหาเพิ่นเก็บมาเลย
อืมทางเมืองจังมื้อเข้าไปเยี่ยมที่
โดย
เมื่อใดแบบเจ้าไปส่งน้องหมวยไวๆก่อน
แม่น
สิโทรนัดให้ไปหาชวนหาหยังนำพร้อมเด้อ
ส่วน
มีอยู่บ่ชวน
มันบ่ค่อยมีอยู่นี่ในส่วนนะสมมุติ
โอ้หาล่ามเด้อสิชื่อให้
พันด้ามนะสิพอได้อยู่
มาจังไผ หาล่ามเอาจักกันนั่นน่ะสิชื่อเมื่อใดสิเข้าแล้วสิชื่อชวนไปให้
โดยเอาไม้กลมก็ได้ตัดเอาอยู่ป่าแหละ
นี่ไม้นี่ไม้กลมไม้หยังธรรมดาเฮานี่
เตรียมเอาโดย
พอดีแล้วไอ้น้องมวยเศร้า เป็นไข้คักก่อนเศร้าแล้วว่าเป็นไข้ยังได้ไปโรงเรียนนี่
โดย
ไปกลมัน FC ว่าไปเกี่ยวข้าวตากแดดคือบ่เป็นว่าเป็นจังไดมื้อนั้นจังเป็นไข้
มันนั่น
น้ำเย็นหลายบ่
มันร้อน และเราก็มันเป็นรถแบบว่า รถขี่ลงมามันอยู่นี่แล้วเราก็ขนขึ้นขนขึ้นมันเต็ม ขึ้นไปถอกอยู่พู้นว่าผู้พัก ผู้พันก็ต่างหากผู้ขนก็ต่างหาก
อืม อืม
ขนขึ้นขนลง
แบบเพิ่นรถบ่ได้จอดใกล้กับมันบ่คนไปใช้รถ
ก็ ขี่ไปหม้องมันขี่ไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยแล้วเราก็ขนขึ้นขนขึ้น
อ๋อ ก็เว้าตัวนี้หันก็ขึ้นกับมันแบบบัดมันอยากเป็นไข้เนาะ
แม่น
โตเฮาเองนี่ก็ยังเป็นได้คุมื้อก็ยังเป็นหวัดอยู่นี่เสียงแหบๆอยู่เดี๋ยวนี้
แบบว่า มันร้อนแล้วมันก็เมื่อยอ่อนเพลียเนาะเด็กน้อยบ่แข็งแรงแน่คืออันนี้ก็พอดีเป็นใส่กันเลย
แม่น เวลาไปตอนนั้นไปที่จุมเจ้านั้นมันร้อนๆนะเมื่อแต่เทื่อนี่กินยาคุมื้อหั้นนะ
แม่นสมมุติ มัน
กินยา
อ่อนได้มันร้อนนะ
กินยาแก้หวัดแก้หยัง อืม <laughs> น้ำชายว่ะมาหาเอื้อยอันเอื้อยอันนายสภาพบ่ได้เลยน้ำชายว่ะ
อยากร้องเพลงก็บ่ได้ร้องเสียใจอย่างใหญ่เลย
เออ โอ้ยว่ะงอนเลยเพิ่นน่ะ เออเสียงยังคอแคกคอแคกโอ้เสียงจอกบ่
โดยเสียใจ
เดี๋ยวเพิ่นตีกันนะทางผู้
อืม
<laughs> อืม เป็นจังไดอยู่นี่น้ำในไปเอาน้ำในใช้มาใส่เจ้าคือว่าน้ำเบิด
ไปยู่น้ำ
อยู่อยู่ไส
อัน น้ำสาอันมันสิมีท่ออยู่ในหม้องแคมหนองสระนะหม้องกกกระทันน่ะ ข้างๆหนองบัวน่ะมันสิเป็นอันเป็นท่อตะกี้อะนะท่อเก่าแล้วน้ำมันค้าง
อื
แล้วยามแลงไปยู่อยู่หั้นยามเช้าก็ยู่อยู่หั้นก็
ม มันก็ใส่อยู่บ่
ใส
ไปกินได้ซะ
กินเราก็ กินน้ำอันนี้แหละ ซื้อน้ำปั๊มน้ำมันนำเขา
อืม ก็ตุกอันที่ว่าเฮาไปฝากไว้หั่นตอนสร้างบ่ได้ไปเฮ็ดเฮือนก็เจ้าบ่มีตุกน้ำใส่ให้กินก็เอามาก่อนก็ได้
ก็อยากเอามาอยู่ค่ะ
มื้อใดสร้างไปแล้วเจ้าจะเอากระตุกตัวนี้ไป
แม่นเราอยาก
สมมุติว่าเรามีงบอะนะฉบับตอนนี้เรายังบ่มีงบก็ เอาตัวตุ๊กจำได้อยู่บ่ตุ๊กของเจ้านะ
แม่น
จะเอาตุ๊กตัวนั้นมาใช้ก่อนก็ได้กระติก
เพราะว่ามันมีสองตุกแล้วก็เอาตุกใดตุกหนึ่งมาก็ได้โดย
แม่นกระติกนอกกระติกน้ำออกมาก่อนก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังบ่มี ว่า มีงบมีหยังตอนนี้นะ
โดย
เพราะว่าเจ้าอยากต้องการใช้น้ำเพราะว่าสิซื้อตุ๊กใหม่มันก็แพงเนาะหมวยเนาะ
แม่น
นั่นแหละเลยเอามาก่อนเจ้าไปเอามาโลด ถ้ามีงบอันใดมีผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งหยังมาก็จังว่ากันแต่ตอนนี้มันยังบ่มีก็เอามาโลดมาก่อน
โดย แม่น
กินน้ำกินในนี่บ่มีน้ำกินนี่มันก็อุกเลย
มันก็ยากแน่ เราบ่มีตุกอาศัยใช้แต่กระถางก็บ่พอได้หลายปานใด
ใส่กระถางมา
แม่นใช้กระถางสีแน่เทื่อน้ำกินก็ใส่ขวดเล็กน้อยมันก็ เบิด
เอามาก่อนโลดน้ำนั่นตุกน้ำนะ กระติกน้ำเด้เอามาแล้วบ่
ยังไม่เอามาโดย
เอามาก่อนเพราะว่า ถ้ามีผู้ใหญ่ทางใดเข้ามาเพิ่นว่าสิไปมีโครงการเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเจ้าเจ้าจะเอาไป ตอนนี้มันยังบ่มีก็เอามาใช้ก่อน
ผัดย้านเพิ่นเฮ็ดเรือนบ่พัดย้านว่าเพิ่นบ่มีกระติกใส่น้ำแข็งหั้นนะก็เลยบ่เอามาให้เพิ่นใช้ก่อน
โอ้ ให้เพิ่นยืมก่อน
โดยเพราะว่าย้านเพิ่นเฮ็ดเรือนอันของเมียเลานี่แล้ว แล้วบ่มีอั่นกระติกน้ำใส่
เฮ็ดเรือนเมียเรา
เมียประพัดนั่นแหละ
เอาเฮ็ดบ่พัดกับเรือนเมียเราบ่ได้เฮ็ดนำกันบ่ซะ ฮะ
เคยฮอด
บ่เอาจะเว้าให้สับสนได้เฮ็ดเรือนเมียเรา
แม่นเฮ็ดเรือนประพัด
บ่หมวย
เลย ก็เลยว่า
แม่เว้าได้หมวยสับสนอยู่บ่เฮ็ดเรือนบ่พัดแล้วก็เฮ็ดเรือนเมียเรา
โดย
เมาแดดเมาแดด ก็เลยว่าย้านเพิ่นบ่มีอันแนวใช้ก็เลยว่าปะให้เพิ่นใช้ก่อน
แต่ว่ากระตุกน้ำจะบ่มีตุกกันเอามาใส่ก่อนก็ได้ตุกน้ำน่ะกระติกเอาไว้เพิ่นก่อนก็ได้
โดยบางทีเราก็สิไปเอามาใช้
ว่าสิเข้าพุ่นได้มื้อนี้ สิเข้าไปเยี่ยมไปยามทางพุ่นอยู่ ไปเบิ่งก่อนเสาหายไปได้บ่จ๊ะ
ยังบ่หายนะน้องมอยเนาะไปจอบอยู่
น้องมวย แม่นบ่คือว่ายังบ่เมื่อกี้นี่ว่ายังบ่ได้ไปเลยเฮ้ยน้องมวยพายางก็ให้บ่พัดเอามาให้
ว่า เราคิดว่าเราว่าสิไปจอบมื้อนี้
ไปบ่
ซาว่าไปส่งน้องมวยมา
ถ้าว่าเจ้ามาไวก็โทรหาเด้อ พอเฮาสิเข้าไปทางพุ่นน่ะวันนี้นัดกับทีมงานไว้อยู่
โดย
นัดกับทีมงานเข้าไปทางพุ่นมื้อนี้
เพราะว่า
เว้าก็คือสิตกใจ
เราเองก็ อายแน่เพราะว่ามัน ไปก็ส่วนหลายเราบ่ได้มีงบมีหยังก็อยากไปอยู่หั้นนะสมมุติเลยบ่ดี
มีงบบ่มีงบก็เป็นเฮือนเฮาแม่หมวยเฮาก็ไปทำความสะอาดหรือว่าไปเฮือนเมืองซานเฮาเคลียร์ดินเนี่ยมันเพียงแต่ว่าเฮาบ่มีน้ำมาก็ฝนตกลงมามันเจ็บเพิ่นก็อาจสิบ่ได้แช่น้ำอีก
โดยเรา แม่น โดย
มันก็สิบ่ลำบากเจ้าหยวมน้ำมาใช้ มันเว้าบ่ได้ได้เคลียร์ขี้ดินเต็มได้รถมาบ่แรงฝนตกอาลงมาเจ็บมันบ่ได้มาเลยนะค่ะ
โดย
พอขี้ดินเจ้านี่มันฝนตกมาหน่อยนึงมันก็แน่นแหละ
พี่ก็ไปส่งน้องมาแล้วก็ว่าสิแล่นเข้าไปเลย
คือวันทางบ่พัดคือว่าดินเขาเฮือนเราแล้วบ่
แม่นเลาเอาเข้าแล้ว
แต่ทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดบ่บ่นี่
แต่ ก็ได้ยินเพิ่นเว้าว่าอัน บ่าวบุญสิเอาไม้หยังมาส่งเพิ่นบอกแนวใดนี่แหละ
โอ้ห่าน
ได้ยินเมียเพิ่นเว้า
พอดีเฮานัดกับทีมงานไปทางหมู่พุ่นน่ะเจ้าไปส่งน้องหมวยแล้วก็แล่น้ำลังเด้อ
โดย
หมวยได้ มื้อพักเที่ยงก่อนเข้าไปเคลียร์ดินกับแม่
โดย
มื้อเสาร์อาทิตย์ก่อน มื้อเสาร์อาทิตย์แต่จะมาว่างแหละโทรหาแล้วก็สิซื้อส่วนมาให้ เข้าช่วงบ่ายๆบ่เข้าอันแต่ช่วงเที่ยงมันแดด ช่วงบ่ายช่วงหยังยังพากันเข้าไป
โดย
วันนี้ก็เข้ามาถามเบิ่งว่าเป็นไข้มื้อนั้นยังดอนยังนอนงอดแงด สิเอาเมื่อแทงก้นอยู่บ้านเอื้อยพอได้มันจึงบ่แพงให้ปู่เอื้อยแทงให้
จ้ะ <laughs> แม่น
ปู่เอื้อยแทงหันยาดีไข้หันเข็มหนึ่ง30,000
อืมถูกเนาะ
เพราะว่าเป็นแพทย์ในบ้านเด้
โอ้
บ่เป็นแพทย์วันเปิดคลินิก เป็นแพทย์เพิ่นเรียนจบมาแหละเพิ่นเอิ้นหยัง เพิ่นเอิ้นกินเงินหยังเพิ่นเฮ็ดอัน
อ่า
บ่
เงินหยัง
ได้เข้าเป็นแพทย์คืออะไรว่าอายุ จบแล้วอะนะ
กินเงินบำนาญบ่หรือว่า
เงินมานานหรือว่าอาเซียนแล้วบ่เพิ่นเอิ้น
แม่นแม่นเงินคล้ายๆว่าเงินบำนาญอิหยังแบบให้ตลอดหั้นนะโดย
อ๋อ
แม่นเพิ่นก็มาเป็น
แม่น
แพทย์หมออยู่ในเฮือนบัดนี้
แม่นแม่น
บ่ได้เปิดคลินิกดอกแต่ว่าเพิ่นเป็นหมอเป็นแพทย์อยู่ในบ้านเลย
โดย ก็ยังไคแน่เนาะแบบมันก็เพิ่นก็บ่ได้เอาราคาแพง
แม่นเพิ่นขายเพิ่นแบบว่าสมมุติว่านั่นก็เพิ่นสิเอาแต่ค่าอันค่าเครื่องมือหน่อยนึง
แม่นก็ดีได้แบบนั้นก็
สมมุติว่า 25เพิ่นก็เอา5,000ก็สินะ
แม่นแม่น
สิ ถ้าว่ายังบ่เซาสิมาเอาหมวยมาแทงก้นมื้อนี้วะ
หักตา
บ่มีเงินผู้ใหญ่เอ้ยก็สิออกให้ไล่อยู่ตัวนี้ถ้าว่าไปพูดหั่น ยอมแล้วตัวน่ะ
แพง
แพง 600,000ปลายเกือบ700,000
โดย
บ่อยากเว้าถึงเลย
แม่น เด้บอกกับทองมีว่าทองมีว่าไปว่าเบิ่งหมวยก่อนยังนอนงอนแงดเป็นคือชุดก่อนหั่นเอาเมื่อแทงก้นอยู่บ้านเฮาเพิ่นว่า
<laughs> โดย
แล้วแทงก้นน่ะมื้อยามมื้อจังมาส่ง
แม่น
เพราะว่าเฮาเป็นไข้แต่เทื่อก็มีแต่ให้ปู่เฮาได้แทงให้
ก็ดีแล้วนั่นก็ได้อยู่ใกล้บ้านแพงเลยบ่ต้องไปหาหมอหาหมอก็
แม่น
รอคิวอิหยังก็แพงพร้อม
เจ้าก็คือสิเคยอยู่ดอกเพราะว่าลาเป็นไข้เป็นหยังบ้านเฮาได้เพิ่นสิให้แพทย์หมอในบ้านมาใส่สโลมให้หยังนี้เด้
แม่นช่วงเราบ่สำบายมื้อก็นี้เพิ่นก็ยังซักยาให้
ก็สิบ่แพงแม่นบ่
แม่นก็บ่แพงปานใด
30 50เนาะสูงสุดเนาะ
สูงสุดก็50,000โดย
อืม
ส่ำนั้นแหละ
หมวยคือตาแดงแท้เป็นหยังบ่หมวย
แม่น
บ่รู้เลยตา
ฮะ เจ็บบ่ตานะ
หนักบ่หัวซะ
โดยมันเจ็บ
หนักหัวบ่
ก็ น้อยหนึ่ง
อาจสิเป็นวัดนั่นแหละเป็นวัดได้เฮ็ดขึ้นมา
ตาแดงเยื่องแว่นเอ้าตามันหยังคือแดง
อ้าวเจ้าเป็น
บ่ได้ขี่รถขี่หยังไปน้ำมูลยังไปดินตักลมตักนายบ่
ตา บ่ ตาตีบกว่าเก่าปกติตางัวสิแบบใหญ่
ตาใหญ่
ตาโล่
ตายังอันนั้นอยู่
ก็อาบช่วยหน้าแล้วก็ไปโรงเรียน
แล้วนี่ใกล้สิถึงเวลานี่ไปเฮียนไปเอาแม่ไปส่งเฮียนว่าน้องหมวยไว้ก็โทรหาเด้อ
โดย
เช้าแล้วเนาะเอาบ่เช้าสิเบื่อแทงก้น
โดยเซาแล้วเซาแล้ว
บัดนี้ <laughs> ว่าเราแทงบ่ได้เจ็บเลยหมวยเอ้ยปู่เอ้ยนะ ปู่ก็บ่แม่นว่าปู่แท้ๆหรอกมัน เป็นพี่น้องก็ว่าต้องมีเพื่อนใกล้กับเพื่อนเพิ่นแหละเป็น
โดย
พี่เป็นน้องกันก็ว่าต้องมี ปู่ฮักปู่แพงคือกันแหละนั่นก็เป็นเวลาเป็นหยังมีแต่เพิ่นได้มาเบิ่งมาแยง เพิ่นซักเกิดซักยาให้
แม่น
นะว่ายันว่าเป็นน้องมวยเป็นเท่าไรกันเพิ่นสิเซา บ่แม่นเว้า
ยืม
ยุ่ม
เพิ่นน่ะเป็นบ่อยแล้วก็ยืม ออดๆแอดๆบ่เคยสิแบบว่าหายแล้วหายเลยสะบุญเลย แนวนี้แต่ใดมา
แม่นน่ะ ไผกินน้ำเย็นดีกันนะ
แม่
แม่แล้วก็จมเจ็บคอบ่ต้องจมให้ฟังเด้อบัดนี้เนาะหมวยเนาะ เราจมแต่เจ็บคอเจ็บหยัง โอ้ย
ร้อนสะบุญได้อดบ่ได้ ร้อนแรงอีหลี
มีผู้ใหญ่เพิ่นถามมาอยู่ช่วงหน้ายะที่ว่าบ่เฮ็ดเฮือนนี่ เจ้ายังอยากค้าขายหมอกจอกหมอกซีดีคือเก่าอยู่บ่เพิ่นน่ะ
ก็ เราก็อยากค้าขายอยู่ ก็มันก็บ่มีเงิน <chuckles>
บ่มีผู้ใหญ่เพิ่นถามมาถ้าเพิ่นช่วยได้หั้นเพิ่นสิช่วยเจ้า เจ้าอยากอันเอาหยังมาขายเริ่มต้นทุนก่อนนี่เบิดเท่าไหร่
ก็ ขายก็แบบ ไข่ลูก เราเลาะขายคือเคยขายหั้นนะไข่ลูก บัดนี้คือสาลีก็แม่อันดี้เพิ่นก็ขายแหน่เนาะไข่ลูกก็ขายแหน่แบบนี้โดย
อันนี้หั้นบ่แม่นว่าเขาเพิ่นขายเราสิหยุดขายมันขึ้นกับคนขายเดะ
แม่นโดย
ทันทีกันในร้านเฮาบ้านเฮามีร้านค้าเพิ่นก็อยากขายแล้ว อันนี้ขึ้นกับคำเว้าคำจาของเฮาเดะ
แม่น บางทีก็ คือห่อส้มนี่ก็ต้องถามเบิ่งก่อนว่าถ้าคือเพิ่นเอาหมู่เราเคยขายเนาะเพิ่นสิเอานำเราเท่าใดแบบเพิ่นมักเลาะขายเนาะ
อันเด้แม่อันนี้มันก็อากาศร้อนเด้จะก็มีกระติกอยู่เด้
ฮะ
ขายน้ำเขียวใส่จอก
แม่น มันร้อนอากาศร้อน
มีหม่องก่อสร้างเจ้าก็แวะ ตักน้ำก้อนใส่จอกขายน้ำแดงน้ำโค้ก แม่นบ่หมวย
โดย
หรือว่าเอาซื้อกาแฟนมมาชงขาย ให้ขายตามจอกขายเฮ็ดเป็นอยู่บ่กาแฟนมชงขนมชงหยังนี่
เคยเฮ็ดกะแล่มขายอยู่เมื่อก่อนโดย
ขายได้บ่มีคนซื้อเลย
มีเบิดเลย
<laughs>
เฮาไปหาเลาะ
หรือว่าเห็นแล้วมีคนซื้อนะ
อันเท่าใดนะมนมันก็แม่นแม่ขาย6อันต่อ5,000เนาะ
แม่
อ๋อ
กะแลมน่ะ เมื่อก่อนเราเฮ็ดอยู่โรงเลื่อยแหละมันมีตู้แช่ของเฒ่าแก่
อืม
เราก็อยู่นำเพิ่นแหละกินนำเพิ่นก็ขายไปแหน่ก็
คือน้ำสะโดนุ่งบ่เพิ่นเอิ้นน่ะเนาะหมวยเนาะ
โดย
โดย
ใส่มันมีขวดน้ำอันตุกเก่าเสือเป่านี่เจ้าชงๆแล้วเจ้าก็ใส่ตุกนั้นไปใส่กระตานี่แต่เจ้าเอากระติกน้ำก้อนใส่
โดย
แล้วก็ใช้งบประมาณ3-4แสนก็ได้แล้วตอนนี้ ติบ
แม่นคือมันร้อนเราก็ขายน้ำหวานใส่กระติกบ่แบบนี้ ก็เลาะคือยามเช้านี่ก็
แม่น
แบบขายไปอยู่
ก็ปัญหานี่ว่าขอแต่ว่าเรามักแล้วรู้ เฮ็ดหยังก็ได้สมมุติเราอยากเฮ็ดนะ บ่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าให้ถามแม่น้องหมวยยังระหว่างที่ว่าบ่มีงบเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่ย้านอยากเจ้าอยากมีรายได้เฮ็ดเรือน ขายเครื่องขายของเพิ่นว่าถ้ามันบ่เกินความสามารถเพิ่น
โดย
เพิ่นอาจสิช่วยถ้าว่ามันแพงเกิน ก็เพิ่นก็ไถ่ถามเบิ่งก่อนหั้นนะหรือว่ามีผู้ใหญ่ท่านใดเห็นคลิปตัวนี้เนาะเพิ่นอยากชดช่วยสนับสนุนก็
โดย
แล้วแต่เพิ่น ผู้ละ เท่าไรถ้าเป็นเงินบาทก็ผู้ละ100 200เข้ามาสมทบเข้ามา พออันนี้หันคือ FC ถามมาแม่น้องหมวยขายเครื่องเนี่ยคือเลิก ปัญหาคือเลิกตอนนั้นหันเป็นเพราะสาเหตุหยัง
ก็สาเหตุหนึ่งมาก็น้องเพิ่นบ่สำบายแหละเงินต้นทุนก็น้อยเนาะแล้วก็เอามาซื้อยาซื้อข้าวซื้ออิหยังแล้วก็พอดีมันหมดเลยแล้วก็ มันเริ่มแต่ศูนย์เลยหั้นนะมันบ่มีเลยหั้นนะสบุญแล้วก็เลยแบบ
อืม
โจ๊ะก็บ่ได้ขาย คือน้องก็เป็นออดๆแอดๆแหน่เราก็ บ่อยากปะลูก ก็เลยว่าเซามาเลย
อืม
ต้นเหตุสาเหตุก็ ต้นทุนเรามันก็น้อยอยู่แล้วบัดมาเป็นเจ็บเป็นไข้ มันก็เลยบ่พอใช้พอจ่ายก็เลยว่าโจ๊ะขายเครื่องก็เลยมาเบิ่งลูกก็เลยว่าบ่มี
ได้บ่มีทุนต่อเลย
โดยแล้วก็เงียบไปเลย
โอ
ก็เลย้ว่าเราก็หาไปกินไปพอกินหยังก็กินไปเลยหั้นนะ
อืม
ก็เลยแบบ
เอาถามตรงๆตอนนี้มีข้าวกินอยู่บ่เจ้า
อันนี้
ข้าวนึ่งนี่
ได้ข้าว
ขายเบิ่งดูหมวยมาเบิ่งดูค่ะ
<laughs> ย่อลงมาเลย
ถามตรงๆเลยมื้อนั้นหั่นน่ะที่เฮาอันนั้นน่ะเฮาคิดพ่อว่าอยากซื้อข้าวเจ้ามาให้นะแต่บ่ได้ถามว่ามีข้าว
มึนตี มึนคือกันเลย
เอ้าลุกลงกันเลยบัดนี้
มึนมึนแข็งเด้
ไผ
เด้ นี่ ไว้เท่านี้แหละ <laughs> นี่ นั่งได้อยู่คู่หนึ่งนี่แหละสบุนนี่
อืม
เลย
บ่เท่านี้บัดนี้น่ะ
เลยแล้วเขาเจ้าจะซื้อมาแหละ
โอ้ อืมๆ เพราะว่า เคยไปหาเจ้าแต่ว่าบ่เคยถามเรื่องข้าวเรื่องน้ำ
โดย
โอ้
เขาสิถามเจ้าเลยแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเอาใบสำมะโนครัวมาให้เจ้าเบิ่งก่อนโดย
แบบไรบัดนี้ ถามหยังน้อบาดนี้
ถามเด้อบาดหนึ่ง
โอ้หมวยมานั่งพี่เตียงก็ได้หมวยมานั่งย่อๆแล้วปวดขาแล้วบัดนี้
ก็
ถามสมนูเลยเพิ่นว่า เอาใช้บัตรนี่
มาลงใช้ได้บัดหมด
ฮะ
ยังถงน้องมวยบ่ กระเป๋าน้องมวยบ่ ถามแบบไรสมนูมันบ่ผ่านบ่
บ่แม่น อัน
มันบ่มีเลข
เราต้องไปแจ้งที่บ้านหลัก12เพราะบ่โดยมันบ่มีเลขที่แบบนี้นะเราอ่านหนังสือบ่เป็น
เพิ่นบอกให้มาใช้เอง
ให้เราใส่เอง
แต่เจ้ายังบ่ได้มีอันว่าที่บ้านหันบ่ต้องใช้
อ๋อ
แต่คือเจ้าสิย้ายไปบ้านพ้นซิมนี่เจ้าไปให้ แต่มีเด็กที่บ้านหน่วยจังไส
แบบ
เจ้าตอนนี้หันเจ้ายังบ่ได้มีหน่วยอันนี้คือบ่แม่นที่เจ้าสิอยู่ตลอดชีวิต
ก็แม่นโดยเราได้ยินเพิ่นเว้าว่า เรายังอยู่นี่ก่อนเราต้องไปแจ้งหัวหน้าหน่วยอยู่หลัก12ก่อนให้เพิ่นรับรู้แบบนี้แหละ
โอ้ ถ้าว่าเจ้าว่าอยากอยู่นี่หันไปก่อนก็ให้ไปแจ้งได้
อ๋อโดยแม่นแล้ว
แต่คือปัญหาเฮาบ่อยากแนะนำเจ้านี่เพราะว่า ตอนนี้เฮาเห็นคืบหน้าว่าไปเฮ็ดบ้านพ้นซิมแต่เพื่อชุมเจ้าบ่ได้อยู่นี่แต่เฮาบ่อยากให้ใส่เด็กที่อยู่นี่หั้นนะอยากให้ไปเชื่ออยู่พุ่น
โอ้ อ๋อ โดย
แต่ว่าเฮาขึ้นเฮาเฮ็ดสำมะโนขึ้นกับบ้านดงนาคำบ่
แม่น
โอ้ไปใช้รอดซะบ่ได้ขึ้นมาบ้านพ้นซิมเนาะ
แม่น นี่แหละเราจั่งอยากถามเจ้าหั้นนะก็ว่าเพราะว่าเราเองก็ บ่ได้อันปานใดว่าสิถามน้องหมวยก็ย้านบ่รู้หั้นนะ ก็เลยว่าไปถาม
นี่ได้อันใดเจ้าอยู่หน่วยหยังแล้วก็ให้เพิ่นใช้
อ๋อโดยนั่นแหละ ว่าสิถามเจ้าพอดี
เราลืมว่าเฮ็ดอยู่บ้านดงนาคำเนาะบ่ได้ขึ้นกับบ้านพ้นซิม
โดย แม่น มีแต่รูปแม่คนเดียวรูปเจ้ายังบ่มี
น้องมวยน่ะอายุ18ก่อนเพิ่นสิใช้ให้
โดย
แต่เฮาถ่ายไปติดให้เพิ่นติดให้ อันนี้อายุยังบ่ฮอด18ให้เจ้าไปหาหัวหน้าหน่วยเด้อ
โดย โดย
เมื่อกี้เฮา ลืมว่าไอ้ เพิ่นบอกอยู่ให้เจ้ามาใส่เลขที่บ้านเองให้เขียนลงเอง
แม่น
จะใช้หยังเดี๋ยวก็ของปู่เจ้าเฮาเจ้าถ่ายให้เด้
โดย
นั่นแหละ คือปู่เจ้าก็ขึ้นบ้านนี่บ่
แม่น
โอกาสสินั่นแหละตัวเลขนั่นแหละ
โดย
ให้เจ้าไปหาเพิ่นให้เพิ่นใช้ให้ไปถามเพิ่น
มื้ออื่นยังสิให้เพิ่นใส่ให้บัดนี้ย้านมันคา
จังว่า เงินค่าได้
โดย
ป้าจะมวยไปโรงเรียนไป เดี๋ยวสิบ่ทันเดี๋ยวนาย
โดย
จังหวะอะไรกับแม่เลิกไว้กับโทรอันไปส่งน้องมวยไว้กับโทรหาเด้อ
โดย
โดยว่ายังบ่ชงบ่เช้าสิพาเมื่อแทงก้น
พามาแทงก้นได้น้องหมวย
<laughs> โดย ป้าถ้าก้าวก่อนบัดนี้ล่ะเช้าไว้โดยอ่ะสบายดี
โด ยสบายดี
มีหยังเพิ่มเติมจังว่ากันเนาะ
โดย
โดย
โดยขอบใจหลายๆที่มาเยี่ยมมาหากันโดย
ไป <laughs> ไปกลับก่อนบัดนี้ ไปโอเคให้พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุนก็มาข่าวว่าเยี่ยมมายามทั้งน้องมวยเพิ่นเมื่อนั้นมาเป็นไข่ให้พี่น้องเลย แต่วันนี้เศร้าแล้วเพิ่นว่า โดย กะว่าก็ว่ามีอยู่ถ้าน้องยังเป็นไข่แห้งสิเอาเมื่อแทงก้นอยู่บ้านผัว <laughs> ยิ้มแล้ว <laughs> เพราะว่าเมื่อบ้านเฮาเนี่ยเป็นแพทย์อยู่ในบ้านเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายก็บ่แพงให้พี่น้องเอ้ยทางสบุญก็พอ ออกให้น้องได้อยู่ตอนนั้นเนาะโดยถ้าว่าน้องยังเป็นนักเป็นหยังเพราะว่าน้องมวยสิมักเป็นไข้แต่ก็นานเศร้า ก็ จะบุญก็ได้เข้ามา ก็ถ้ามีผู้ใหญ่ อยากสะสมมาอีกพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าเรื่องทำนังเฮียนเนาะเรื่องของอยู่ของกินข้าวน้ำจำปา หรือว่าจังไรก็สามารถที่จะมาทางสมุนได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะเพราะว่า ขันทุนที่ว่าสิค้าสิขายในเงินดำแสนดำสองนี่ก็บ่กล้าได้พ่อพี่น้องเอ้ยก็ FC ถามมาอยู่แม่น้องมวยคือขี้คร้านแท้เป็นหยังบ่เฮ็ดก็ช่วงระยะตอนนั้นน้องมวยบ่สำบายเพิ่นเราก็หยุดแต่บัดนี้มันก็บ่มีขันทุนต่อแล้วก็ต่อมาก็ไปเฮ็ดเฮือนนี่เนาะให้เราไป เบิ่งรับผิดชอบอยู่ในเฮือน แล้วมื้อน้องมวยไปกดม่านหันทางสบุญก็โทรให้แม่น้องมวยนี่ไปมื้อไปจ่ายเงินเลยเนาะน้องมวยก็อยากไปกดม่านเองทั้งแม่ก็ เห็นลูกอยากไปหาเงินทำนังเฮียนแล้วก็ บ่ห้ามเนาะเพราะว่าคนบ่มีพ่อพี่น้องเลยเพราะน้องมวยเพิ่นก็เคยไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่แล้วแต่ว่าบ่เกิดคนเจ็บคนไข้พ่อพี่น้องเอ้ยคือสบุญก็ แต่ละมื้อนี่เมื่อกินยาแก้เจ็บคอคุมื้อเลยพ่อพี่น้องเอ้ยมันอากาศร้อนเนาะอากาศร้อนนะเฮากินน้ำเย็นหลาย ปะโอเคสำหรับคลิปนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็สิได้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณ FC ทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจทางช่องแม่น้องน้ำพิงกดติดตามบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี